สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ อันนี้มา ดงกระเทียมอีกแล้วนะคะ หนีลูกหนีผัวมา เที่ยงคืน วันนี้จะเดินทางแล้วค่ะ กลับกรุงเทพแล้วค่ะ จะมาหาของฝาก หาของฝาก อันนู้นจะเป็น ข้ามไปก่อนเห็นแวบๆว่าจะเป็นต้นไอ้ watercress เนี่ยจริงๆด้วยค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ watercress โอ้ยอันนี้ไอ้ เขาว่าต้นไอ้ เนี่ยก็ ตำแยป่านำตำแยป่านี่นี่นี่ watercress ค่ะเพื่อนๆเต็มเลยนี่ค่ะนี่ โอ้ย เต็มเลย เราจะเอาไปปลูกได้ไหมเนี่ยเนี่ยอุ้ยเราไม่ได้มีมีดมาเราถอนรากมาจะดับแนวเขาไหมเนี่ย เขาจะด่าพระบิดามารดาเราไหม มันสูงมันขึ้น พี่น้องพี่น้องเพื่อนเพื่อนเต็มเลยค่ะนี่นี่นี่ยอด เราเรียกเลย watercress เนี่ยค่ะ โอ้ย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  กระดอกกระเดียนะคะเต็มเลยค่ะมันชอบอยู่กับน้ำไหลๆเนี่ยค่ะ นู่น ฝั่งนี้จะเป็นกระเทียมป่า รุ่นนี้จะอ่อนๆอยู่นะ ดูมันยังมีดอกมีอะไรอยู่ ดอกมันเยอะอยู่ แล้วยายจะเอาไปยังไงคะกรุงเทพประเทศไทย เขาจะเอาให้ขึ้นเครื่องไหมเนี่ย อุ้ยอ่อนซอนอ่อนซอนค่ะ อันนี้จะเป็นทางคนเดิน ออกกำลังกาย นี้ถัดไปนั่นอีกสองหลังเป็นบ้านย่า พอก่อนนะคะ เพื่อนๆขอตัวเก็บผักก่อนค่ะ นู่นค่ะ ยอด watercress เต็มเลยค่ะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะแพงมากนะ มันตกขีดละ75 บาทเลยอ่ะ เดี๋ยวเรายายขออนุญาตเก็บก่อนนะคะเพื่อนๆ พี่น้องมาอ่อนซ่อนน้ำกัน ยอด watercress พะนะ เดี๋ยวเอาไปให้สามีทำซุป เก็บได้เท่านี้แหละค่ะ มันเป็นเล็กๆอยู่อันบางอันก็ถอนรากมามันติดมือไม่ได้เอามีดมาด้วย แล้วก็จะเอากระเทียมไปสัก2 กำ หาเอาแต่ดอกมานะ โอ้ยอ่อนซอนอ่อนซอนค่ะอ่อนซอนค่ะ watercress จะลวก watercress ด้วย กินกับน้ำพริก น้ำพริกแม่ประนอม น้ำพริกนรก ลองดู watercress เพิ่งจะเรียกชื่อถูกวันนี้ เดี๋ยวลวกกิน สาวๆมาช่วยยายหน่อยค่ะ อันนี้มันต้นอะไรคะ มันดอกสวยมาก มันโผล่ขึ้นจากดินน่ะ เหมือนดอกกระเจียวบ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มตาแซ่บตาแซ่บไหม ตรงนี้สาวๆค่ะ สาวๆเมียฝรั่งต่างแดน <laughs> เยอรมัน ส่วนมากจะเป็นเดนมาร์กนะ เนี่ยมาดูช่วยยายหน่อยเนี่ย อันนี้มันกินได้ไหมเนี่ย เนี่ย เป็นตาแซ่บไหม เนี่ยมันโผล่ขึ้นจากดิน เหมือนดอกกระเจียวนี่เห็นไหมใบมันอะเหมือนดอกกระเจียวเต็มเลยค่ะ ดูสิดูสิดูสิ จะกินได้ไหมเนี่ย แต่ดูแล้วมันจะแก่ไปหรือเปล่า เต็มเลยค่ะ โอ้ยต้องไปถามพ่อแล้วพ่อกินได้หรือเปล่าอันนี้มันจะแก่แล้วค่ะ เต็มเลยค่ะ ตามคลองที่เนี่ย คลองก็น้ำไหลสวยๆนะเนี่ย โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยค่ะ จะกินได้ไหมเนี่ย บ้าๆบอๆลูกไปไหนละนู่นมีคนเลี้ยงลูก ติดกับเพกาว มันกินได้ไหมคะ สาวๆคอมเมนต์มาให้ยายฟังด้วยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงกินได้มันเบียไหม <laughs> เอาไปกินแล้วไม่ฮอดกรุงเทพแล้วเนี่ย นับถอยหลัง นับถอยหลัง 3 วันกับกทมค่ะวิอันนี้สวยค่ะ สวยมากสวยมาก โพดโพบักโมบักแตง น้ำก็ใสไหลลิน ถ้าบ้านเราพวกฝั่งนู้นจะเป็นกระเทียมป่า ถ้าบ้านเราอ่ะต้องเป็นที่ป่าดงดิบนะ ที่จะมีน้ำไหลกับก้อนหินใสๆอย่างเงี้ยเนาะโอ้ยพุ่นละพุ่นละไปอ่อนซ่อนแต่กระเทียมป่าพุ่นนะโพดโพบักโมบักแตงฝากความคิดถึงถึงเจ๊วาเจ๊วา สาวหน้ามนหน้าบันเท่ากระด้งเอียงดอกละวานั่นเนาะนี่สิตั้งกล่องงามๆซอยมาอธิบายให้ยายลาตีฟังนะคะ สาวๆเดนมาร์กสาวๆเยอรมันต่าง